ใครที่เดินทางไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต้องฟังเลยนะครับคุณผู้ชมครับ พฤติกรรมเสี่ยงครับ 5 พฤติกรรมเสี่ยงที่ คนไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย คุณอาจจะไปติดเชื้อโควิด-19 กลับมา หรือว่าคุณอาจจะนำเชื้อไปติดคนอื่นที่คุณกลับไปบ้านไปต่างจังหวัดหรือเปล่านะครับหลายพฤติกรรมครับทั้งการไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าก็ดี การไปพบปะเพื่อนฝูงก็ดี และการไปกราบไหว้ขอพรบรรดาผู้สูงอายุนะครับเนี่ยครับทางด้านนายแพทย์ธเรศนะครับ การศินัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลที่มีการรวมตัวกันครับมันมีความเสี่ยงที่จะมีการติดเชื้อโควิดกันได้ง่าย และสามารถแพร่กระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับหากไม่มีมาตรการป้องกัน ส่งผลให้หลังเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอาจจะมีผู้ติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากนะครับ จากการสำรวจและก็เฝ้าระวังพฤติกรรมที่เสี่ยงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นะครับผ่านระบบออนไลน์เนี่ยระหว่างวันที่ 21 มีนาถึง 5 เมษายนนะครับโดยมีผู้ตอบแบบสำรวจเนี่ย 1,405 คน พบว่าประชาชนมีพฤติกรรมเสี่ยงโควิด 5 อันดับดังนี้ครับคุณผู้ชม 1. ประชาชน74%ครับเขาบอกว่าจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าหรือตลาดสดด้วยตนเอง 2. ประชาชน58.8% จะไปพบปะกราบขอพรผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่ไม่พบกันมานาน 3. ประชาชน48.5% จะกินอาหารร่วมกันกับญาติมิตรครับ และ 4. ประชาชน41.1% จะรวมกลุ่มตามประเพณีที่เคยทำในเทศกาลสงกรานต์ 5. ประชาชน23.3% ครับจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาด้วยรถโดยสารขนส่งสาธารณะ นี่นะครับ 5 พฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ จากการสำรวจพบว่าทุกพฤติกรรมเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงในการติดโควิดทั้งสิ้นครับ แต่สามารถป้องกันได้ด้วยการปฏิบัติตาม Universal Prevention นะครับการป้องกันแบบครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างก็ดีการล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยเพื่อพูดคุยกันนะครับและแยกสำรับอาหารรวมถึงการใช้อุปกรณ์ส่วนตัวของใครของมัน หากมีอาการสงสัยว่าติดโควิดนะครับให้รีบตรวจ ATK เพื่อลดการแพร่กระจายไปยังผู้สูงอายุในครอบครัวในทันที แต่ทางที่ดีเนี่ยควรจะตรวจไปก่อนด้วยซ้ำนะครับสังเกตอาการตัวเองก่อนถ้ามีอาการป่วยเนี่ยก็ไม่ควรไปแล้ว หรือว่าก่อนจะไปเพื่อความสบายใจก็ตรวจ ATK ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่บางคนเนี่ยอาจจะรับวัคซีนไม่กี่เข็มอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีน ก็อาจจะเอาเชื้อไปติดเขาได้นะครับแต่แน่นอนว่าการคาดการณ์จากสาธารณสุขเนี่ยนะครับหลังเทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ยผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นสูงอย่างแน่นอนนะครับข่าวไวกินิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ